เฮ้ย นี่ คุณเป็นผู้หญิงมาฉี่ห้องน้ำชายได้ไงเนี่ย
ผมเป็นผู้ชายครับไม่เชื่อดูนี่ คุณ เห็นผู้หญิงคนนั้นไหม
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้เท่จัง แมนสุดๆไปเลย
เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณบาดเจ็บตรงไหนไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ขับรถแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ไม่ตายดีหรอก
คุณมาว่าฉันได้ไงอ่ะ คุณต่างหากที่วิ่งมาตัดหน้ารถฉัน
โหไอ้ผู้หญิงหน้าด้านมึงขับรถประมาทเองแท้ๆทำไมมึงเอาความจริงไม่ได้ไง
เฮ้ยอีชายแท้นี่ เอ๊ะ มึงนี่เฮ้ย
คุณขอโทษผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวนี้นะ
อ้าวแล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยเนี่ยอยากรวยอีกคนหรือไง พูดเหรอ อ๋อได้มึงท้าทายกูอีกนะไอ้ชะนี อะไรของมึงวะ อีกที่หนึ่งอะ
หยุดนะ หยุดทำร้ายผู้หญิงได้แล้วไอ้ประจวดหน้าเจือน
หน่อยหน้าประตูทะเลน้ำตื้น เอาเฮ้ยแล้วกูอะ
น้ำชอบคุณนะคะ
จริงเหรอ แต่ฉันเป็นผู้หญิงนะคุณรับได้เหรอ
น้ำชอบผู้หญิงค่ะ
ฉันลืมบอกน่ะว่าฉันเป็นผู้หญิง มีงู
ฮะ ผู้หญิงมีงู
น้ำ เราเป็นแฟนกันนะ
จะบ้าเหรอ ฉันชอบผู้หญิง แกเป็นผู้ชายแล้วมาแต่งตัวเป็นผู้หญิงหลอกฉันเนี่ยนะ
ทำไม การรักใครสักคนน่ะมันซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรับได้นะครับ
ฉันผิดเอง ที่ไม่เชื่อฟังคุณตั้งแต่แรก
ผมมีเรื่องจะบอกคุณนะ คือว่า ผมชอบคุณนะนิว เรา มาคบกันไหมครับ
แต่ ฉันมีงูนะ
เออกูรู้แล้วก็ชอบไงคบไหมเดี๋ยวค่อยวัดกันก็ได้ใครรับใครรู้
ก็ได้
โอเค
ครบก็ครบ